มาฮอดหนองบัวแล้วก็ต้องมา ไหว้สักการะนะคะ สมเด็จพระนเรศวร สวน ประจำจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ
ใช่ไปนั่น
ได้แล้ว สถานที่ คนมาไหว้หลายนะคะ ไหว้
ต่อคิว
ไปนั่งไหมลูก นั่งเลย ไหว้กระจุดอธิษฐานบอกปู่บอก ศาลหลักเมืองของเรา
นี่แหละไปปัดทำอย่างนี้เลย ขอพรก่อน เดี๋ยวไปแจ้ง ขอพร จะทำยังไง
รอคิวอยู่นะคะ คนหลาย จุดลูก จุดน้ำเทียน จุดใดก็จุด
นะมามิ สุวสา พระ ต่อไว้เนี่ย
ไหว้ขอพรนะคะ
รู้แล้ว
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะคะ งานกาชาด
ได้แล้วไอ้
หนองบัวลำภูเรา
เอ้ย
มี 10 วัน 10 คืนนะคะ
ไป
ไปหอยไปลูก ด้วยปู <laughs> ไปหอยสูงบ่ถึงบ่ <laughs> หอยใส่ก็ได้ <laughs> โอ้ก็เก่งแท้ โดดได้เลย ไปนะป้าแฟนลูก <laughs> ว่างของก่อนเปียง โอ้เนี่ยว่าต้องมันนี่ว่าต้องโดด <laughs>
นางแบบเนาะ
นะ นั่ง <laughs> แบบว่า <laughs> นั่งโดดร่องๆได้ ศาลนเรศวรมหาราช วัดสักการะบูชา สิริมงคลในชีวิตของเราเนาะค่ะปีใหม่ เริ่มต้นชีวิตให้มันดีๆนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน บ่ทันยังทางคุณอยู่อ่ะ จับนะไปฮอดแล้ว จับโทรศัพท์ก่อน
นี่นะคะงาน ประจำปี หนองบัวลำภูนะจ๊ะ
โอ้
มาจ้า เฮ้ยอยากกิน คอนดอกชีส ยาวตะทัวอยู่หาอีแม่อ้อมอยู่
เอาการย่างน้ำกรดแม่ก็ว่าบ่เห็นเนาะแม่ก็นึกว่าเป็นน้ำหนาแม่ก็ย่างต้นต้นพุ่นกันเนี้ยบอกม่วงไปทางออกคือพ่อรถจอดทางพุ่นเขาออกทางนั้นเลย
แวะซื้อน้ำหอม
เลาะต่อนะคะ อู้ของอยากของกินหลายค่ะ แนวเยอะๆโอ้โอ้เจ็บ
อยากกินคอนดอก
กินยังอีกว่า นี่นะคะการกินค่ะคนก็หลายของกินก็หลายนะคะ
เห็นแล้ว
อะไร โอ้กินอันนี้ป่ะ อันใดก็ซื้อมานั่น นี่แม่อันนี้อีหยังเนี่ย แต่ว่าซื้อมาแซ่บๆแม่นบ่
แมน
เออเอาจากอันนะ
เอาชีสล้วนหนึ่งไหม
เอาอันนี้แม่อันหนึ่ง
หนูต้องกินชีสล้วนเท่านั้น
แม่นบ่ที่ว่าน้องฟ้าซื้อน้ำเซฟอันน้ำมัน
อันมันอยู่ใน KFC แต่อันนี้ก็คือกันแต่ว่าบ่รู้รสชาติคือกันบ่
KFC แหม เอา
เอาชีสแล้วก็มะเขือเทศค่ะ
แนวสุดคุณมีหยังบ่น่ะ แย่ละ ไฟพอตัด
ซื้อไปตุนไว้
อู้ตนกินยามขึ้น
เพราะว่าปีนี้น่าจะได้มากแค่มื้อนี้
แม่นแล้วเฮาบ่ได้มีเวลาว่าง27เพิ่นก็หมดแล้วมันเริ่มตั้ง18เอาปิดคลิปให้แม่
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวน้องฟ้าขอตัวเดินงานก่อนนะคะ